ตารางเงินเข้าเดือนกรกฎาคม หกสาม นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่มหาเฮงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่ได้ประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเงินพิเศษเข้าด้วยนะคะ และยังมีเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า นะคะ ที่จะได้ในเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่จะเป็นวันไหนบ้างนะคะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของทางช่องด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ ในเดือนกรกฎาคม หกสาม นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ เงินนะคะจะโอนเข้าบัตรในวันที่เท่าไหร่นะคะ และก็จะได้รับเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเดือนนี้นะคะจะมีการจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาทด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จากโครงการที่รัฐบาลนะคะจะให้ความช่วยเหลือจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ หกสาม หนึ่ง นะคะ ก็คือวงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกคนนะคะ โดยต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มารูดซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ แต่จะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ โดยจะได้รับคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ ตามหลักเกณฑ์ที่ที่กำหนดไว้นะคะ คือผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อเดือน สองนะคะ ก็คือค่าเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ครอบคลุมไปทั้งรถเมล์ รถไฟฟ้า รถไฟ แล้วก็รถบขสนะคะ ใช้รูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทางนะคะ ส่วนนี้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนนะคะ จะได้รับเงินคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ สามนะคะ ก็คือส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ โดยรัฐบาลนะคะ แจกให้ผู้ที่ถือบัตรคนจนทุกคนนะคะ เป็นจำนวนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คนละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะคะ ก็คือ สาม เดือนจะได้ สี่สิบห้า บาททีนึงนะคะ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือนนะคะ ก็จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไปนะคะ สิบห้า กรกฎาคม หกสาม นะคะ ก็คือเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็คือหมายถึงว่าหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ นำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ คืนภาษีนะคะ ซึ่งร้านค้านั้นนะคะจะรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนนะคะ คิดเป็นเงินจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไปนะคะ โดยเงินที่คืนนะคะ จากส่วนนี้แต่ละคนจะได้เงินคืนสูงสุด ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบห้า โดยจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็สามารถ รูดซื้อสินค้าหรือว่าจะกดเป็นเงินสดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารูดนะคะ จะต้องรูดที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ แต่เงินจำนวนนี้นะคะ จะสามารถใช้เงินได้ในเดือนถัดไปนะคะ แล้วก็ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสาม นะคะ สิทธิที่จะได้รับในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสอง ถึงกันยายน หกสาม นะคะ รวมระยะเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด เดือนนะคะ หากนับจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงิน ในส่วนนี้นะคะ อีก สอง เดือนต่อจากนี้เท่านั้นนะคะ โดยมีสิทธิ์ที่จะได้รับดังนี้นะคะ ก็คือส่วนลดค่าน้ำประปานะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับประปาในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะต้องใช้น้ำเนี่ยไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ก็คือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ เมื่อบิลค่าน้ำประปามานะคะ ต้องจ่ายเป็นเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสาม นะคะ โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ และในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือจะได้ค่าไฟฟ้านะคะ ประจำเดือนโดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ก็คือ สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ เมื่อสิ้นสุดบิลค่าไฟฟ้ามานะคะ ก็ให้จ่ายเป็นเงินสดไปก่อนเหมือนกันนะคะ เหมือนกับค่าน้ำนะคะ เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์นะคะ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้ามาให้ในบัตรนะคะ สองร้อยสามสิบ บาท นะคะ ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสาม นะคะ โดยสามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้หรือจะรูดซื้อสินค้าก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ เงินเงินพิเศษเข้าบัตรวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนนะคะ ก็คือเงินพิเศษผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับรายละ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ ไปจนถึงเดือนกันยายน หกสาม นะคะ โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน นะคะ ทุกเดือนเลย โดยเงินส่วนนี้นะคะ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเงินเยียวยาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมานะคะ ครม.ก็มีมติเห็นชอบกับการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมใน สี่ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือ ได้แก่เยียวยาเกษตรกรในกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ทันหรือไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ เยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เยียวยากลุ่มเปราะบาง และเยียวยาผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่านนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะคะ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ กระทรวงการคลัง ดำเนินโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและก็ชดเชย เป็นการจ่ายเงินเยียวยาผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จำนวน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม หกสาม รวมเป็นเงินทั้งหมด สามพัน บาทต่อคนนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ ขณะนี้ก็ยังไม่มีการระบุวันที่ที่จะจ่ายเงินเยียวยานะคะ ว่าเป็นวันไหน คงต้องรอลุ้นกันต่อไปภายในเดือนกรกฎาคม หกสาม นะคะ ซึ่งหากเป็นในกรณีนี้ก็จะได้รับเงินทั้งหมด สามพัน บาท นะคะ เนื่องจากเป็นการจ่ายของเดือนกรกฎาคมแล้วก็จะจ่ายย้อนหลังให้อีกสองเดือนนะคะ ก็คือพฤษภาและมิถุนายน หกสาม นะคะ ขอบคุณที่มานะคะจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ แม่บุ๋มก็นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะคะ บางคนก็ ไม่ชอบในการอ่านนะคะ แม่บุ๋มก็เอามาอธิบายให้เข้าใจแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าหากใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง ไว้แจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บุ๋มก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ